กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ และในที่สุดนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับคลิปที่ทุกคนเนี่ยรอคอยมากันอย่างยาวนานกับคลิปสปอยการอัปเดตของ Battle Pass ในซีซั่นที่ แปด ว่าล่าสุดตอนนี้ผมใน season 8 นี้มีข้อมูลอะไรเนี่ยที่หลุดออกมากันแล้วบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูดีกว่าว่ามีข้อมูลอะไรหลุดมากันบ้าง มาเริ่มกันอย่างแรกเลยผมกับหนึ่งในทฤษฎีที่หลายคนเนี่ยคิดกันว่า Battle Pass ใน season 8 เนี่ยจะเป็นทีมแนวอวกาศเลยก็คือทีม Space ซึ่งค่อนข้างมีการ confirm เกือบๆ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่าไม่ใช่แน่นอนผมสาเหตุที่ว่ามันไม่ใช่เนี่ยคืออะไรก็มาลองฟังกันนิดนึงนะสาเหตุหลักเลยผมก็เพราะว่ามีภาพหลุด skin ของตัวปืนมาเนี่ยที่มันเป็นเหมือนกับแนวอวกาศที่มันดูล้ำๆหน่อยผมก็อย่างเช่นตัวของปืนลูกซองอันนี้เลย ซึ่งนั่นแหละก็คือสาเหตุที่ผมเนี่ยเอามาบอกเลยว่าทำไมมันถึงไม่น่าใช่นะนั่นก็เพราะว่าในคลิปเปิดตัวผมของด่านกูแลกที่เป็นโหมดใหม่ในโหมดของ เอ็ม พี เนี่ยมันมีปืนกระบอกนี้ผมปรากฏมาเป็นช่วงหนึ่งนั่นเท่ากับว่าปืนที่จะต้องปล่อยใน Battle Pass นั้นเขาจะไม่มีการหลุดมาในคลิปแบบนี้แน่นอน confirm เลยว่าในเรื่องของทฤษฎีของอวกาศใน season 8 เนี่ยก็ตกไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ้าวแล้วหลายคนก็สงสัยว่าพี่ครับแล้วตกลง season 8 เนี่ยมันจะเป็นทีมแนวไหนแล้วก็มีอะไรหลุดมาบ้าง ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลตัวใหม่เนี่ยที่หลุดมาแล้วผมแล้วก็ค่อนข้างเชื่อถือได้เกือบๆ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็เรามาวิเคราะห์แล้วก็ดูกันดีกว่าเนอะ เริ่มอย่างแรกเลยผมกับวันอัปเดตของ Battle Pass ใน season 8 ถ้าวับจากทางด้านของ Battle Pass นะตอนที่พี่ลิงทำคลิปอยู่เนี่ยวันที่สามโดยบวกกับวันที่เจ็ดที่นับถอยหลังเนี่ยถ้ากับว่าจะใช้เวลาอีกประมาณ เจ็ดถึงแปด วัน ซึ่งมันจะตรงกับประมาณวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสอง เดือน เจ็ด เท่ากับว่า ในช่วงวันที่ สิบสอง เดือน เจ็ด อันนี้ค่อนข้าง confirm ว่าน่าจะมีการอัปเดตเข้าตัว Battle Pass นะหรือถ้าเร็วหน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด ความต่างอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าในแต่ละเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ โดยสำหรับสิ่งที่ตอกย้ำทฤษฎีตัวนี้ผมก็คือภาพหลุดภาพนี้เลยผมกับ Smoke Bomber แต่ว่าไม่ใช่ภาพของ Official Thailand นะ อันนี้เป็น Official ของต่างประเทศผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆว่า ทางด้านบนของตัวภาพครับผมเขาจะเขียนคำว่า Apocalypse Day แล้วก็เขียน เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ซึ่งมันก็ตรงกับการที่วันอัปเดต Battle Pass season 8 พอดีผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมีความเป็นไปได้สูงว่า season 8 นี้เนี่ยจะอัปเดตวันนี้แน่นอน และอีกอย่างที่สำคัญก็คือตัวภาพต่างๆที่เป็นเซิร์ฟ Official ของต่างประเทศเนี่ยก็ได้มีการใส่คำว่า Apocalypse Day เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะทุกอันเลยผมก็เลยคิดว่าคราวหน้าอาจจะบอกใบ้เป็นนัยถึง Easter Egg ที่เกี่ยวข้องกับซีซั่นที่ แปด แบบแน่นอนที่จะเป็นทีมของ Apocalypse Day และสำหรับ Apocalypse คืออะไร Apocalypse ก็คือเนื้อเรื่องเสริมของ Call of Duty Black Ops ภาคที่ สอง โดยทีมของเนื้อเรื่องคราวนี้ผมจะเป็นทีมที่เกี่ยวข้องกับตัวซอมบี้เป็นหลัก ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเชื่อมโยงกับ Battle Pass ในซีซั่นเจ็ดเนี่ยที่เป็นโลกหลังนิวเคลียร์แล้วจะเกิดสัตว์ประหลาดที่เกิดการกลายพันธุ์กลายเป็นซอมบี้อะไรพวกนี้เนี่ยพี่ลิงว่าในส่วนนี้เนี่ยมันมีการเชื่อมต่อที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากๆเพราะฉะนั้น confirm เลยว่า Apocalypse Day เนี่ยน่าจะมาเป็นทีม Battle Pass ในซีซั่นที่ แปด แบบแน่นอนแล้วนั่นเองเนอะในตอนนี้ และการมาของ Apocalypse เนี่ยจะส่งผลต่ออะไรบ้างผม อย่างแรกเลยก็คือมีแนวโน้มที่สูงว่าโหมดซอมบี้จะกลับมาค่อนข้างชัวร์มากๆเลยนะ ก็ค่อนข้าง confirm เกือบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผม และที่สำคัญก็คือเมื่อโหมดซอมบี้กลับมา การที่ตัวละครใหม่อัปเดตเข้ามาที่เป็นตัวละครในทีมนี้เนี่ยก็จะมาด้วยเช่นกัน ก็อย่างเช่นสองตัวละครตัวนี้ที่เป็นตัวละครตัวใหม่นะ เอาละในคราวนี้ผมเรามาดูข้อมูลภาพหลุดของอุปกรณ์รวมถึง Calling Card ต่างๆ ที่เพิ่งปรากฏมาในตอนนี้ที่จะเกี่ยวข้องกับทีมใน Battle Pass ที่ season แปด ว่าของแต่ละอย่างมีหน้าตาอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันอย่างแรกเลยผมกับตัวกรอบรูป Calling Card อะไรต่างๆ ที่เป็นของใหม่ที่จะปรากฏมาใน Battle Pass ในซีซั่นที่ แปด เอาจริงๆเนี่ยของพวกนี้ถ้าเกิดว่าหลายๆคนเนี่ยสังเกตดีๆเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่มีอะไรผมมันก็อาจจะเป็นดูแบบภาพสวยๆอลังการแต่ความจริงเนี่ยเจ้าพวกภาพหลุดมาพวกนี้เนี่ยมันมีข้อมูลต่างๆที่ค่อนข้างเชื่อมโยงกับ Battle Pass ซีซั่นที่ แปด อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะรวมถึงของแอบที่อยู่ในการสปอยแบบหลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนก็มาค่อยๆแกะข้อมูลในส่วนนี้กันดีกว่า โดยมาเริ่มกันกับชิ้นแรกเลยผมกับกรอบรูปโจ๊กเกอร์ อันนี้เนี่ยค่อนข้างมีข้อมูลที่หลุดมาแล้วผมว่าเฮ้ยถ้ากรอบรูปตัวนี้มาเนี่ยโดยตามปกติเนี่ยกรอบรูปโปรไฟล์ผมมันมักจะมาคู่กับตัวละครประจำกรอบรูปอันนั้น ซึ่งสำหรับเจ้าโจ๊กเกอร์ตัวนี้ผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครผมที่มีจริงเป็น skin ที่อยู่ใน Call of Duty ในภาคเก่าๆผมก็ confirm เลยว่าตัวละครตัวนี้จะได้ลง port ในเวอร์ชั่นของ mobile แบบแน่นอน และนี่ก็คือลักษณะคร่าวๆของโมเดลของตัวละครตัวนี้นะ ก็เรียกได้ว่าใครชอบทีมโจ๊กเกอร์เนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าโหดูน่าโหดแล้วก็น่ากลัวอยู่พอสมควรเนาะและนอกจากนั้นแล้วผมตัวละครตัวนี้เนี่ยยังมีกรอบรูปด้วยผมก็คือกรอบรูปโจ๊กเกอร์ frame รวมถึงในตอนนี้เนี่ยมีภาพหลุดเกี่ยวกับในส่วนตัวโค้ดไฟล์ของปืนที่เกี่ยวกับโจ๊กเกอร์แพ็คอันนี้ด้วย เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้สูงว่าตัวโจ๊กเกอร์ที่มาเนี่ยอาจจะเป็นตัวละคร skin ในระดับ Legendary ตัวแรก หรืออาจจะมี skin ของตัวปืนที่เป็น skin ของโจ๊กเกอร์แถมอยู่ในเซ็ตเปิด lucky draw ด้วย เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะ และต่อมากับตัวละครใหม่อีกตัวหนึ่งผมกับตัว Hot Metal ที่มี Calling Card ในระดับ Legendary ผม แต่ว่าในรูปภาพประกอบอันนี้พี่ลิงหาไม่เจอเหมือนกันนะผมก็คาดกันว่าตัวละครตัวนี้น่าจะมาเหมือนกันใน Battle Pass ในทีม season แปด ที่มีในส่วนของตัวกรอบรูปประจำตัวด้วยเหมือนกันนะผมก็คือกรอบรูปอันนี้นะที่เป็นลักษณะของตัวโซ่ chain ก็คล้ายๆกันเลยก็คือเป็น metal เหมือนกัน และในส่วน Calling Card อีก สอง อันนะผมก็เรียกได้ว่า สองถึงสาม อันนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลอะไรที่ชัดเจนหลุดออกมาผมอาจจะต้องรอดูกันอีกทีนึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนตัวกรอบรูปเนี่ย สังเกตดีๆว่ามันจะเป็นกรอบรูปที่เป็นโครมใช่ไหมแล้วก็อีกกรอบรูปนึงเนี่ยก็เป็น melting point สองอันนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยว่าอาจจะเป็นกรอบรูปของปืนระดับ Legendary ก็ได้นะอ่ะอันนี้อาจจะต้องรออีกทีตอนเกมอัปเดตให้เหมือนกันเนาะ และก็อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนเนี่ยน่าจะอยากรู้เหมือนกันก็คือ ปืนใหม่ที่จะมาใน Battle Pass Season แปดเนี่ยมันคือปืนอะไร ซึ่งแน่นอนว่าก็มีหลายๆคนเนี่ยเขาก็สอบถามทาง Official โดยตรงนะ แต่ Official เนี่ยก็ยังไม่ยอมบอกอะไร ผมบอกเพียงแค่ว่ามันอาจจะเป็นปืนอะไรก็ได้ อาจจะเป็นปืนตระกูล เอ อาร์ ก็ได้ เป็น sniper ก็ได้ หรือเป็นปืนอื่นๆ ก็ได้ให้ลองเดากันทีหนึ่ง แต่ว่าน่าจะค่อนข้างว่ามีมาแน่นอนนะ แต่ทว่าล่าสุดนี้ผมมีภาพ Calling Card ภาพหนึ่งที่เพิ่งหลุดออกมาไม่นานนี้ผมจะมีคนแล้วก็ถือปืนกระบอกหนึ่งอยู่ ซึ่งภาพหลุดนี้เนี่ยเป็นทีมที่เกี่ยวกับ Battle Pass Season ที่ แปด ด้วย เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้สูงว่าปืนที่กระบอกนี้ถืออยู่เนี่ยน่าจะเป็นปืนใหม่ที่จะมาใน Battle Pass Season ที่ แปด ซึ่งปืนกระบอกนี้ผมก็มีชื่อว่า V-Will เอาง่ายๆผมเป็นปืนสาย เอส เอ็ม จี ที่มีความสามารถที่คล้ายๆกับตัวอย่าง Razorback หรือว่า พี ดี ดับเบิลยู ผมซึ่งอันนี้ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาเฉยผม แต่ถ้าเกิดว่าภาพหลุดมันมาขนาดนี้ เปอร์เซ็นต์ที่ปืนกระบอกนี้อาจจะเป็นหนึ่งในสองปืนใหม่ ก็มีความเป็นไปได้ที่สูงปรี๊ดเลยครับผม ต้องย้ำว่าอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ภาพหลุดแล้วก็เกิดจากการคาดเดาล้วนๆนะ ทีมงานอาจจะดัดหลังแล้วก็เปลี่ยนได้อีกเหมือนกันนะ ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อมากนะสำหรับกระบอกนี้ แต่ก็มีแนวโน้มว่ามันจะใช่นะ แล้วเมื่อเราเนี่ยไปทำการประกอบกับภาพหลุดของตัวปืนที่เคยปรากฏรายชื่อมาเนี่ย เจ้าปืน วี วิว เนี่ยก็เป็นปืนที่ปรากฏมาทางด้านขวาล่างสุดเลยผม มีภาพมาขนาดนี้แล้ว มีไอคอนมาขนาดนี้แล้ว มีภาพหลุดขนาดนี้แล้ว ปืนมันก็น่าจะต้องมาแล้วแหละนะ นั่นเองนะก็มีความชวนไปได้ที่ค่อนข้างสูงปิดอีกเหมือนกัน และคำถามต่อมาผม season แปด นี้จะมีเซิร์ฟ test ให้เราเนี่ยได้ลองเล่นหรือเปล่า ผลปรากฏว่าคำตอบจาก Official ก็คือ season แปด นี้จะไม่มีเซิร์ฟ test ให้เราเล่นกันนะผม แต่ว่าเซิร์ฟ test เนี่ยจะไปโผล่อีกทีนึงตอนซีซั่นที่ เก้า เลยก็ confirm แล้วนะ แล้วก็ในส่วนของคำถามอื่นๆที่น่าสนใจผมซึ่งพี่ลิงก็ยกมาประเด็นก็ค่อนข้างพูดเกือบจะหมดแล้วแหละ แต่มันก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างก็คือจะมีอาวุธ melee อาวุธใหม่หรือเปล่า ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงว่าจะมีอาวุธ melee ตัวใหม่เข้ามาในซีซั่นหน้าให้อีกเหมือนกันนะผมก็มีแนวโน้มที่ว่าจะมาเหมือนกัน และหนึ่งในตัวละครตัวเก่งที่น่าจะมีบทบาทสำคัญใน Battle Pass season ที่ แปดนะผมก็คือตัวละครมาคารอฟครับผม ถ้าเกิดว่าดูตามเนื้อเรื่องของ comic ในซีซั่นเจ็ดเนี่ยมาคารอฟก็คือคนที่ปล่อยจรวดอาวุธนิวเคลียร์ผมใส่โลกทำให้เกิดการกระจายตัวระบาดกลายเป็นทีมของซีซั่นที่ แปด นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้น่าจะมีหัวใจสำคัญในซีซั่นที่ แปด แน่นอน และในส่วนตัว Operator Skill อันใหม่ผม confirm แล้วว่าจะเป็นตัวดาบคาตานะที่เป็น Operator Skill ให้เราเนี่ยกดใช้งานผมลักษณะของตัว Operator Skill ก็จะเป็นตามนี้ผม อันนี้เนี่ยจะอยู่ใน Battle Pass แบบ season แปด แบบแน่นอนเลยนะ ผู้เล่นสายฟรีก็สามารถหาได้แบบชัวร์ๆและในส่วนของโหมดใหม่ประจำ Battle Pass season ที่ แปดครับผมก็ confirm เลยว่าจะเป็นโหมดคน versus หุ่นยนต์ ลักษณะของตัวโหมดเนี่ยก็จะเป็นตามนี้ผมใครอยากดูวิธีการเล่นโหมดนี้ก็ย้อนกลับดูคลิปเก่าของพี่ลิงก็ได้ผมหลักๆก็คือเราเนี่ยจะต้องฆ่าผู้เล่นหนึ่งคนที่เป็นหุ่นยนต์ใครที่สามารถ last shot ได้ก็จะกลายเป็นหุ่นยนต์นะผมแล้วก็ฆ่าผู้เล่นให้หมดใครที่เก็บ score kill มากที่สุดคนนั้นก็จะชนะในการเล่นรอบนั้นนะ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงครับผม เมื่อคืนเนี่ยตัวเกมได้มีการแอบอัปเดต patch ไฟล์ในขนาดเล็กเข้าตัวเกมมาผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยมันก็คือ patch ที่อัปเดตของคลาสใหม่ในโหมดของ Battle Royale แต่ความจริงแล้วเนี่ยในการอัปเดตคราวนี้ผมมันมีมากกว่าเพียงตัวคลาสใหม่ผมมันมีการแอบ nerf และ buff ความสามารถของตัวปืนเข้ามาด้วย ซึ่งรายละเอียดในส่วนนี้เดี๋ยวพี่ลิงอาจจะขอทำคลิปแยกแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นใครอยากรู้ว่าในการแอบ buff แล้วก็ nerf โดยไม่บอกผู้เล่นเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างก็อาจจะรอดูคลิปหน้ากันได้เนอะ และสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็แน่นอนว่าการสปอยซีซั่นที่ แปด ในคราวนี้เนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะผมในการเตรียมตัวที่จะรับของใหม่เข้ามาได้เองใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับของใหม่ใน season แปด ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้นั่นเองเนอะ และสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกับผมก็ไปแล้ว